สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหลิวรถไถซิ่งครับ วันนี้ได้มีโอกาส ถ่ายคลิปนะครับรถไถ New Holland ตัวนี้น่าจะเป็น ห้าสิบแรงนะ
ចាំឲ្យវាលុបគ្រូវិញទៅនេះ
แข็งมุมแล้ว นาเล็กครับรถใหญ่ก็จะเถอะทะหน่อย อืม ฐาน ซี เอ็ม ที เหมือนกันครับ อืมอืมอืม ดินแข็งนี่ รอบต่ำๆครับนี่ เสียงนี่กระหึ่มมากเลย รถใหม่นะครับนี่ ใหม่ๆเพิ่งจะออกมาครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ plus นะ นี่เป็นการย้ำอีกทีครับนี่ เดินวายเดินวาย ล้อใหญ่มากชอบล้อใหญ่ ฐานใหญ่เข้าอยู่ นามันไม่ใช่นาแบบ สี่เหลี่ยมนะ นาวก มีมุมเยอะ แต่ถ้าเมื่อกี้ผม ถ้าเป็นเรานะเราจะเก็บ ให้หมดเลยนะ อืม พ่อแกไปตัดกิ่งไม้นะ พ่อตา นาเล็กๆนี่เสียเวลานะถอย เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่นี่แหละ นี่แปลงสุดท้ายตัวนี้เกือบเสร็จแล้ว ตัว New Holland ตัวนี้ครับจะใช้ผาน ซี เอ็ม ที รุ่นใหญ่ ใบ ใบ ยี่สิบสี่นะ แชมป์ใช้ใบยี่สิบสอง ซี เอ็ม ที เหมือนกัน ผานหกนะ ใหญ่มากเลยครับ อยากได้รุ่นนี้นะ <laughs> แต่ตรงนี้ก็ลงน้ำไม่ได้นะก็เสีย มันจะเป็นเพลาเปิด ไม่ใช่ระบบ เพลาปิดนะ อืมชอบเสียงครับเสียงนิ่มๆเลย ท่อก็อยู่สูง แรงเหลือๆนะครับ ควันไม่ออกเลย ถ้าเจ้าแชมป์เนี่ยควันออกแล้ว นี่ครับ ผมซื้อที่ตัดกิ่งไม้มาครับไว้ประจำรถไถ ให้พ่อตาแกยืมไปใช้ ดีนะเป็นเลื่อย สามารถยื่นหดได้ โอ้ลงแล้ว ถ้าไม่ตัดเนี่ยรถไถแชมป์ตู้แอร์ ไม่กล้าเข้าใกล้นะ คนขับต้องอ่านหน้างานนะ อืมใบแก่ ครับ เอาต่อย <laughs>